วันนี้ก็จะพาไปดูงานติดตั้งราวสแตนเลสก่อนอื่นก็จะต้องทำการหาตำแหน่งเสาแล้วก็ทำการ mark ใช้สว่านในการเจาะนำฝังปุกเหล็กขนาดสองหุนสำหรับเสาหนึ่งต้นก็จะฝังปุกเหล็กอยู่ประมาณสองตัว เสาก็จะมีทั้งหมดหกแล้วก็ติดกับผนัง เมื่อฝังปุกเหล็กเสร็จก็นำราวสแตนเลสที่ทำการตัดขึ้นรูปขึ้นมาทำการติดตั้งสำหรับราวบนนะครับก็จะใช้ระดับน้ำเช็คระดับแนวนอน แล้วก็เสาก็จะใช้ระดับน้ำเช็คระดับแนวตั้ง เมื่อได้ระดับทีนี้เราก็จะทำการเชื่อมยึดติดเสาเข้ากับปุกเหล็กขนาดสองหุน สำหรับการเชื่อมก็สามารถที่จะเชื่อมได้หลายแบบแบบอาร์คไฟฟ้าหรือแบบอาร์กอน ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อมแบบอาร์กอนสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานของช่างอาทิตย์นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะทำความสะอาดปิดผิวชิ้นงาน ตกแต่งด้วยใบเจียขัดด้วยลูกขัดสกอตไบรท์แล้วก็น้ำยาเคมีภัณฑ์ล้างแนวเชื่อมสแตนเลสงานออกมาก็สวยเลยครับ